หรือจะดูให้ละเอียดลงไปอีกนิดหนึ่งก็ว่ามันกำลังเป็นโลก แห่ง วัตถุนิยม กำลังเป็นทาสของวัตถุอย่างสุดเหวี่ยง ขออธิบายแทรกตรงนี้นิดหนึ่งว่าคำว่าวัตถุนิยมเนี่ยกำลังมีปัญหา อาตมาหมายความว่า รสอร่อยที่เกิดแต่วัตถุ โดยทั่วไปคำว่าวัตถุนิยมนั่นเขาหมายถึงว่าเอาวัตถุเป็นหลัก ปัดเรื่องจิตใจทิ้งไปเลยเอาแต่เรื่องของวัตถุมาเป็นหลัก สำหรับศึกษาสำหรับประพฤติสำหรับกระทำสำหรับได้ผลสำหรับบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ อะไรก็ตามล้วนแต่วัตถุเป็นหลักอย่างนี้เขาเรียกว่าวัตถุนิยม แต่นั่นมันก็ยังกว้างเกินไปอยากจะให้แคบเข้ามา ถึงอาการที่ว่า คนเหล่านั้นนิยมรส อร่อยอันเกิดแต่วัตถุ อย่างในสมัยปัจจุบันนี้เขานิยมความอร่อยความสุขสนุกสนานอันเกิดแต่วัตถุ ไม่มีใครสนใจเรื่องของธรรมะ แล้วก็ ข้อที่น่าสังเวชน่าล้อหากันอีกต่อไปก็คือว่า ฝืนธรรมชาติ อยู่อย่างฝืนธรรมชาติอยู่อย่างทำลายธรรมชาติ โลกในปัจจุบันนี้มันอยู่อย่างทำลายธรรมชาติ เหมือนกับว่าพระเจ้าเขาสร้างมาให้อยู่กันเป็นสุข คนเหล่านี้ก็ทำลายหมด เช่นทำลายป่า จนเดือดร้อนเรื่องไม่มีน้ำ หรือว่าทำลายความปกติของธรรมชาติ อย่างที่พูดกันว่า เดี๋ยวนี้มีจรวดและดาวเทียม วิ่งวนอยู่ในอากาศเกินกว่า 4,000 ดวงคิดดูดิเกินกว่า 4,000 ดวงของใครที่ไหน ก็อย่าไปรู้กับมันเลยแต่ว่ามันมี จรวดและดาวเทียมวิ่งวนอยู่ในอากาศ 4,000 ดวง น่าจะไม่ให้มันเกิดวิปริตอย่างไรเล่า เมื่อเกิดวิปริตทางฝนฟ้าอากาศ อย่างปีนี้ก็ร้อนเกือบจะตายกันไป ทุกหนทุกแห่ง มันเป็นความวิปริตของธรรมชาติ เพราะมีอะไรไปทำให้ธรรมชาตินั่นมันวิปริต นี่เรียกว่า ธรรมชาติเขาสร้างไว้ดีๆแล้วมนุษย์ก็ทำลายความดีความปกติเหล่านั้นเสีย ตรงกับบทที่เขากล่าวกันทั่วๆไปว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง มนุษย์เป็นผู้ทำลาย พระเจ้านั่นคือกฎของธรรมชาติดังที่กล่าวมาแล้ว เขาจัดไว้ดีทำให้โลกนี้ดี ตั้งต้นดีมีวิวัฒนาการดีเต็มไปด้วยชีวิตที่สดชื่นเยือกเย็น มีป่าไม้มีลำธารมีอะไรสดชื่นและเยือกเย็น เดี๋ยวนี้มันทำลายกันหมด จนลำธารแห้งไปไม่รู้จัก กี่ล้านสายนะ แถวนี้ก็แห้งไป หลายสายมีซากเหลืออยู่ และที่น่าเศร้าที่สุดก็ว่าสายสุดท้ายในสวนโมกนี่ ก็แห้งปีนี้ก็เพิ่งแห้ง นี่เพราะความวิปริตของการที่ฝนมันไม่ตกเลยแล้วอากาศมันก็ร้อนมากเกินไป นี่เราทำลาย สิ่งที่พระเจ้าธรรมชาติสร้างไว้ดีแล้ว พระเจ้าเป็นผู้สร้างให้มนุษย์เป็นผู้ทำลาย อย่างน่าสลดสังเวช มนุษย์เหล่านี้ก็ทำผิด เพราะว่าไม่เคารพกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ที่ได้วางไว้เด็ดขาดว่าถ้าทำอย่างนี้ความทุกข์จะเกิดขึ้นนะ ถ้าทำอย่างนี้ความทุกข์จะไม่เกิดนะ แล้วมนุษย์ก็ยังเลือกเอาฝ่ายข้างความทุกข์เกิดนะ ฉันทำลายธรรมชาติ แล้วก็เป็นอยู่อย่างที่ไม่ตรงตามกฎของธรรมชาติมีรายละเอียดมากมายทีเดียว จึงเกิดผลเดือดร้อน อย่างที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อ แต่แล้วมันก็ได้เป็นอยู่จริงจนต้องเชื่อ อาตมาอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อฉบับวันที่4ที่แล้วมาเนี่ย หนังสือพิมพ์เพียงฉบับเดียวเท่านั้นเลย กล่าวเหตุการณ์เลวร้าย ถึง17รายการ หนังสือพิมพ์ฉบับเดียวและวันเดียวเท่านั้น หนังสือพิมพ์กี่ฉบับแล้ว แล้วมันกี่วันแล้ว และเท่าที่รู้เอามาพูดในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยมันยังจะน้อยกว่าที่ไม่รู้หรือไม่ส่งข่าวแล้วก็ไม่เอามาบอกมากล่าว17รายการนั้นว่า บุกโปะยาสลบฉุดสาวไปอย่างองอาจ นะสองนำสินค้าเถื่อนจับได้กว่า3 ล้านที่สงขลา จับแหลกค่าว่าที่สสที่นครสวรรค์ ค่าตอบแทนกันไปตอบแทนกันมาระหว่างหัวคะแนน เท่าหัวงูนี่ตามภาษาซื้อพิมพ์นะ ทำอนาจารแก่เด็กหญิง6 ขวบแล้วให้เงิน1 บาท พบเหรียญ5ปลอม มากมาย ในตู้โทรศัพท์สาธารณะคิดดูท่านคิดดู มนุษย์ดีหรือเลว ถูกยิงตายคาวงเล่าที่นครศรีธรรมราช ทลายบอนโปปั่นกันที่ทุ่งสง รัว M16 ฆ่าล้างแค้นที่ตรัง ตำรวจปะทะขอจกที่โคกโพ ตายเย็น คือตายในคลองที่นราธิวาส ยิงทิ้งเซียนพนันหมกป่าที่ท่าชนะ มะนาวลูกละ3 บาทที่พังงา เด็กหญิงหายไปจากบ้าน แล้วก็ มีการออกประกาศขอร้องให้เด็กหญิงกลับบ้านว่าให้อภัยหมดแล้ว เด็กหญิงคนนั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีภาพ โฆษณาขายของโฆษณาหนังโฆษณาอะไรต่างๆที่เรียกว่าภาพโฆษณา ทั้งหมดนั้นเป็นภาพที่ทำให้เด็กๆมีจิตทราม เด็กๆดูภาพเหล่านั้นแล้วมีจิตทราม ถึงผู้ใหญ่ก็เถอะไปดูภาพเหล่านั้น มันก็จิตทรามได้เหมือนกัน มีการตัดทำลายป่ากันอย่างมากมาย จน ราษฎรผู้หวังดีกลุ่มหนึ่งออกไปต่อต้าน ไม่ให้นำไม้เหล่านั้นออกจากป่าได้ นี่ที่น่าน คิดดูหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวในวันเดียวมี17รายการเลวๆร้ายๆอย่างนี้ แล้วหนังสือพิมพ์กี่ฉบับเล่าแล้วก็ มันมีวันใน กี่วันเล่าก็ไปคูณกันดูว่าไอ้ความเลวร้ายนี่มันมีอยู่อย่างไร เฉพาะในประเทศไทยนิดเดียวนะ แล้วถ้าทั้งโลกเราจะเป็นอย่างไร นี่แหละขอให้มองเห็นและให้นึกให้เห็นว่า มันเป็นสิ่งที่น่าล้ออย่างไร ดูถูก ธรรมะดูถูกศีลธรรมดูถูกพระเจ้า มีความเป็นอยู่ชนิดที่เลวร้าย ขออภัยพูดเรื่องที่อยากจะให้ รับรู้กันไว้สักเรื่องหนึ่ง คือเรื่องที่ว่ามนุษย์นี่ กำลัง ท้าทายพระเจ้า ท้าทายกฎของธรรมชาติที่เป็นเหมือนกับพระเจ้า ด้วยความโง่ด้วยความหลงของตนเอง ไม่รู้จัก ตนเองไม่รู้จักพระเจ้า ก็ทำไปด้วยจิตที่ประกอบไปด้วยอวิชชา ขออภัยนะที่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องโศกกระโดกสักหน่อย ไม่น่าจะเอามาพูดกันในธารกำนันอย่างนี้แต่ก็จำเป็นอยู่บ้าง ที่ว่าถ้าพูดกันแล้วบางที จะเป็นผลดี ว่ามนุษย์นี่ ฝืนธรรมชาติทำลายธรรมชาติต่อต้านธรรมชาติไม่อำนวยไปตามกฎของธรรมชาติ จนเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นแก่มนุษย์นั่นเอง เมื่อวันก่อนพูดไปทางวิทยุทีหนึ่งแล้วแต่มันสั้นเกินไป ในวันนี้ก็จะพูดให้ชัดเจนอีกหน่อยว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องจดจำไว้ สำหรับล้อมนุษย์ด้วยกัน เรื่องนี้ก็คือว่าธรรมชาติ เขาต้องการให้มนุษย์มันเหลืออยู่อย่าให้มันสูญหายไป ต้องการให้มนุษย์เหลืออยู่ไม่สูญหายไป การสืบพันธุ์มนุษย์หรือสัตว์มีชีวิตเอาไว้นี่ ในบทเรียนที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เรื่องสัญชาตญาณก็มีสัญชาตญาณแห่งการสืบพันธุ์ เพื่อไม่ให้มนุษย์สูญไป ในฐานะเป็นสัญชาตญาณนำหน้า กว่าสัญชาตญาณทั้งหลาย ในคัมภีร์ศาสนาโดยเฉพาะคัมภีร์ของคริสเตียน ก็เน้นมากเรื่องการสืบพันธุ์มนุษย์ให้เหลืออยู่ เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ พิธีทางศาสนาเพื่อให้มนุษย์มีสืบพันธุ์เหลืออยู่เนี่ยกระทำกันเป็นกิจจลักษณะ รวมความว่าธรรมชาติต้องการไม่ให้มนุษย์สูญพันธุ์ จึงได้สร้างเครื่องมือในการสืบพันธุ์ ที่เราเรียกกันว่าอวัยวะ เพื่อการสืบพันธุ์ ก็เพื่อว่าอย่าให้มนุษย์สูญพันธุ์